เฮ้ย
ไม่เห็นมี object ขึ้นบอกเลย
แจ
ถอยไปไอ้สัตว์
เฮ้ย
โอ้
ถอยไป
เฮ้ย
ยเฮียอย่าเอางั้นเงี้ยแต่กูคาใจกับแม่งวะ
ถอยไป ไอ้ฟุก
ฮะมึงเป็นเฮียอะไรฮะ
<laughs> ไอ้ฟุก
เออมันกดอะไรได้ไม่รู้
ไอ้ฟุกระวังมัน คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบคาย
มีนาฬิกา CCTV อะไรวะเนี่ย
เออไปเราไปดิ
เอา เอ้ยโทรศัพท์คือไฟฉายวะ
โอ้แล้วตัวมึงโคตรอนิเมะเลยสัตว์
บอกโนบิตะกูเห็นเป็นทรงโนบิตะเลยเนี่ย
แม่งเดินโยกอย่างเงี้ย
เอ้ยหัวโยกเลยเนี่ยเรามาเป็นช่างติดตั้งอินเทอร์เน็ตให้คุณ
โอ้
มึงเดินโคตรนักเลงเลยสัตว์เดินขาทางอะ
ตาวะ เอ้ยตัวนี้มี key ตัวนี้มี key
เฮียดูทรงน่ากลัวว่ะ
คืออะไรวะเนี่ย
อ่านไม่ทันแล้วตัวทำไมตัวเดินชนแล้วมันกระตุกกระตุกเนี่ยเวลาเดินชนเนี่ย
มันใช่ภาษาอังกฤษเหรอไม่ใช่ภาษาอังกฤษ
เอาเหรอ
ใช่เนี่ย
กูได้กุญแจแล้วเอ้ยเดี๋ยวกูเปิดประตูได้วะกูลืมเอาเปิดไม่ได้วะเปิดไม่ได้
ไอ้เหี้ย ไม่ต้องทรงนี้ต้องอ้อมข้างหลังบ้านพวกเนี้ยเหมือนโจรอ่ะ
เออ
เออ
เจ้าเดีย
เออเดินขาทางไอ้สัตว์
เฮ้ยมีห้องเก็บของด้วย
นี่มีกุญแจมีกุญแจมีกุญแจจัดไปจัดไป
เฮ้ย
เฮ้ย
HK E B
พอแ
F F
เอ้ยเชี่ย
ค่เก็บกุญแจก็เอา
เอ้ยเกมนี้สมมติว่าถ้าเราตายเราจะอัดใหม่ไหม
ตายก็ตัดจบเลยสัตว์ขี้เกียจเล่นใหม่
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยทรงเรามันต้องขึ้นหลังคาไม่ก็ทุบกระจกเข้า มาอย่างเงี้ยยามวิกาลเนี่ยมันไม่มีทางทำประตูหลัก
ไอ้เหี้ยมันจะหลอนหรือเปล่าวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเรามี front key นี่หว่า item เลข6ของกูวะเอ้าไอ้เหี้ยเราไม่ใช่โจรเหรอวะมีคานเข้าประตูหน้าด้วย
อ๋อนี่ไง
เออวิ่งได้นี่หว่าลืมเลย
เฮ้ย
กระโดดได้ด้วย
เสียงมึงดูเสียงเปิดดิ
เลข6 front key เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เชี่ย
มึงเปิดมึงก็จะมีเสียงบิ้วเลย
เชี่ย โอ้มาเอ้ยโอ้โหเสียง
เออมันเสียงภาคเว้ยเมื่อกี้เนี่ย เปิดตู้เย็นได้เนี่ยเริ่มมายกเขาแล้ว
เอาเว้ย
เออ
ขโมยก่อนเลย
แดกน้ำได้ไหม
เป๊ปซี่ไหมครับตัวนี้มีอะไรไหม
มันน่าจะมาเอาทองเอาอะไรอย่างเดียว
มีกุญแจตรงนี้อีก
เก็บเถอะกูไม่อยากเก็บว่ะกูก
เอ้ยเฮ้ยกูตกใจเสียงมากเลยยังไม่เจอผีเลย
ห้องนี้มีอะไรไหม
เฮ้ยมีวิทยุด้วยเปิดได้ด้วย
กูเข้าห้องน้ำแล้ว
เชี่ย
ฟังไม่รู้เรื่องเลยภาษาอินโด
เชี่ยปิดปิด ปิดเลยเกมนี้น่าจะคน
ถ้าเป็นคำประมาณแบบโบโบอะไรเงี้ยพอฟังรู้เรื่องอยู่
เบื่อการที่มันเดินตัวติดกันได้วะไอ้สัตว์
เออชอบแบบเดินทะลุอะ ทะลุเหมือน Minecraft อ้าว
เอ้า
อ้าวปิดประตูเลยสัตว์
เฮ้ย ลงซ่อนไม่ได้เหรอเอ้าไอ้เหี้ยปิดแล้วซ่อนได้เหรอโอ้ยกูค้าง
กูว่ามันไม่น่าจะซ่อนแบบนี้นะ
ไอ้เหี้ยกูบักเลย
<laughs> แบบนี้ไม่ได้เรียกว่าซ่อนนะ อ่ะอยากบักอ่ะมีคนอยากบักอ่ะ
เอาแล้วมันจะปิดไงวะแบบถ้าจะปิดเองอ่ะอ๋อ
<laughs> ให้เพื่อนปิด
เฮ้ยห้องนอนห้องนอน
เพื่อ
ไปเลยกูอยู่อย่างนี้แหละ
ออกมา <laughs> ออกมาเป็น
เฮ้ยเปิดไฟได้
ไอ้ตัวนี้มีทางเข้าอ่ะพร้อมยัง
นี่คือไฟเปิดแล้วเหรอสว่างแม่งสว่างน้อยกว่าไฟฉายกูอีก
เฮ้ยตัวนี้เหมือนมี
ไม่
achievement อะสีเขียวๆอ่ะ
กูไม่กล้าเปิดตู้เสื้อผ้า
What the fuck
นี่ไงติดตั้งอินเทอร์เน็ตเนี่ย เนาะเชื่อมเน็ตแล้ว
เอ้ามันเป็นช่างเน็ตเหรอเนี่ย
เออ <laughs> กูเป็นช่างเน็ต
แล้วช่างเน็ตเหี้ยมาติดตอนกลางคืนวะ
เนี่ยกูติดเรียบร้อยแล้ว confirm กัน เรียบร้อย
เฮ้ย
ติดเสร็จเก็บไปติดข้าง
บิวไปเปล่าบิวไปเปล่า
นี่ไงติดเน็ต
แล้วก็ไปติดกล้องวงจรปิดที่ร้านที่โรงจอดรถข้างนอก
โอ้ยไอ้นี่มีประตูมีประตูมีประตู
เฮ้ยแต่เรายังไม่เจอพี่เลยนะเรายังไม่เจอพี่เลย
เปิดทุกห้องเปิดทุกที่
โอ้ โอ้
ลองขี้
โอ้โห
โอ้ห้องขี้มีอะไรเก็บไหมโอ้เล่นสามคนแม่งชายชาตรีทั้งสามมาเล่นเกม Roblox
ไม่มีน้องเบสเนี่ยงั้นน้องเบสจะเป็นคนแทง
ไปเถอะ
ปกติเราสับหลอกให้น้องเมย์ไปตายมึงเห็นว่าคลิปล่าสุดก็ตายไปสองแล้วอะ
เออ <laughs> เออ
<laughs> เล่นสองรอบตายสองรอบเลยอ๋ออะไรเขียวๆด้วยวะ
นี่ไงจุดเกิดเรา เออนี่แหละที่เราต้องติด
อะไรเขียวๆวะลอยฟ้าอยู่
ไงติดเน็ตไงนี่ติดเน็ตก่อนแป๊บนึงเอาละครับผมเรามาช่างติดเน็ตกันนะครับปู๊
โอ้เดี๋ยว นี่ลงจากรถลงจากรถติดกล้องไง
ติดกล้องเรียบร้อย
ไม่อาติดละ
เดี๋ยวเก็บก่อน เปิดการใช้งาน เอา
Test review
แล้วจะ ใช้แอปพับยังไงอ่ะ
from the home ต้องเข้าไปในบ้านเปล่าไปดูกล้องจากในบ้านอะไรเงี้ย
โอ้ย
กูเกลียดเสียงวิ่งตัวเองมากอ่ะ
ไม่มีใครนำโอ้น้องเบสไม่อยู่
นี่กูไปแล้ววิ่ง
เฮ้ยตัวแทนคนใหม่ตัวแทนคนใหม่
กูเกลียดเสียงลมตัวเองมากเลยมึงเห็นปะวิ่งแบบมีเสียงลมตัดด้วยอย่างในนี้
ไอ้ฟุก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 มึงวิ่งไวเกินฟุกกูวิ่งตามด้วย
แหละตรงนี้แหละโดนแน่นอน
เช็คเลย โดนอะไรอ่ะ
อ้าวกด N N Night Vision ได้นะ
อ๋อ เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ย ทีวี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 
ทีวีติด
วัด
เฮ้ยเป็นบทสวดอะไรวะ
โอ้ฟังไม่รู้เรื่องเลยภาษาอินโด โอ้ my god
เฮ้ยขนลุกเลยสัตว์เอ้ย
เฮ้ยเออแล้วทำไงอ่ะ
ปิดดิปิดดิปิดดิปิดช่องดิ
เฮ้ยต้องซ่อนเปล่ายังไงเนี่ยเออต้องทำไงต่อ
หนีเข้าห้องนี้ก่อนแล้วกันมานี่มานี่ ปิดประตู
เอา
เฮ้ย
อะไรอะจะรอจนกว่าเพลงมันจะหายเหรอ
อ๋อแบบ
เออกลัวแม่งกลัวแม่ง กูไม่อยากอยู่ที่นี่นานว่ะ โอ้ยไอ้ฟุกไอ้สัส กูก็ไปด้วย
กด V เดี๋ยวก่อน V คือเป้าหมายเรา
ไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลย
เออ
จบแล้ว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 
ไปจบแล้วจบแล้ว
ไอ้ตัวกูบั๊กฮัลโหล
กูเกมนี้มันอาจจะไม่หลอนจริงๆก็ได้แต่ซาวมันหลอนมาก
โอ้
ต้องทำอะไรอ่ะ
ออกไปข้างนอกแล้วมั้งทรงนี่
เออ
ไม่มีแล้วอ่ะ
เฮ้ย
กุญแจ
ไม่เห็นมี object ขึ้นบอกเลย
ถอยไปไอ้สัตว์
เฮ้ย
โอ้
ถอยไป
เฮ้ย
ยเฮีย
ถอยไปถอยไปดิเหี้ยเอ้ยมึง
ไอ้เจม
เอ้ยมันอยู่ในเลเซอร์ออกไปออกไปออกไป
อย่ามองมันอย่ามองมันอย่ามองมัน
เดินมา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 เหี้ยไปไหนอยู่ไหนกูไปกูไม่ได้กูไปได้กูไปได้กูไปได้
ห้องเดิมห้องเดิมห้องเดิม
โอ้ย
ปิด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  โอ้
ไอ้บุตรจะมามาอย่างนี้เลย
ตัด กูจะวิ่งเข้าไปหลบในห้องน้ำเห็นมันกระโดดกระโดดในห้องน้ำไอ้เชี่ย
โอ้ยสัตว์เอ้ย
ยังไงนะเราฝั่งตรงเหนือไปยังเอาไปไปไป
เออ
เช็คซ้ายเช็คขวา
เช็คหน้าเช็คหลัง
ไอ้ประตูห้องนี้ปิดเลยละกันปิดเลยเฮียล็อกตาย
ปิดเลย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 ขังแม่งไว้ออกไปก่อนออกไปก่อนไม่รู้ไปทำไหนแต่ออกไปก่อน
เฮ้ยมีโดดกลับ
เอ้ยเยี่ยมอยู่ข้างนอก
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรอะไรอ่ะ
ไม่รู้
มันกระโดดอยู่ข้างนอกกันน่ะ
เป็นผีกระโดดได้อย่ามันห้ามมองมันอ่ะอย่าอยู่ใกล้มันด้วย
เอาเหี้ยปิดแม่งเลยสัตว์เอฟเหมือนเป็นไกด์อ่ะ
กด F ไว้เนี่ยมีปริศนาให้กด F กด F
เนี่ยให้ไปทำอะไรในห้องน้ำนะ
ต้องไปห้องน้ำใกล้ๆ kitchen แล้วเอาน้ำอ่ะ
นี่ไงตรงนี้ตรงนี้เปิดได้
นี่เปิดได้
อ้าว
เฮ้ย
อ้าวเหี้ยเพื่ออะไร อ้าว
ปิดประตูดิปิดประตูห้องน้ำดิกูระแวงว่ะ
กูว่าแค่นี้แหละมั้ง
เดี๋ยวอ่านใหม่ก่อนกูก็ <laughs> กูออกข้างนอกเลย
ไอ้เชี่ยกูขอกูอยากขังกูไปข้างนอกกูปิดอยู่กับพวกไอ้สัส
ขังไว้ข้างนอกคืออะไรวะแล้วก็อะไรวะแล้วอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนใช้น้ำไปสวดเหรอเพเราต้องไปสวดอวยเอ้ยต้องไปภาวนาในห้องนั่งเล่นเหรอ
<laughs> อ๋ออันอ๋อตามศาสนาอิสลามเหมือนแบบว่าเราต้องล้างน้ำก่อนเพื่อให้มันตัวเราสะอาดหรือมั้งอันนี้ไม่รู้นะครับอันนี้ผมไม่รู้จริงมันแบบก่อนละหมาดเราต้องล้างมันจะมีอยู่7
ไหนหยิบน้ำมาดิ จะกดได้ปะเนี่ย
จุดหรือ9 จุดของร่างกาย
มึงอย่าเบียดกันดิไอ้สัตว์กูจะอ้วก
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกลัวทุกคนกลัวหมดทุกคนเนี่ยอ๋องั้นก็น่าใช่แหละ
ไม่รู้มันเคยรู้แต่กูว่าเรารีบไปเถอะอะไรนะต้องไปที่ไหนนะ
ห้องนั่งเล่นห้องนั่งเล่นแล้วก็สวดอะสวดอะไรสักอย่างอะ
ห้อง นี้ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ ห้องนี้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 
ห้องนั่งเล่นนี่มันห้องนอน
นี่ ห้องนี้เนี่ยมันสวดได้เนี่ยมันมีปุ่มให้สวดอะ
อ๋อไอ้นี่ผ้าเนี่ยนะผ้าที่สวด
ปิดประตูก่อนมึง
ไอ้ว่ามึงเคยละหมาดมาก่อนใช่ไหมเนี่ยมึงอิสลามใช่ไหมเนี่ย
เออ ไม่ได้อิสลามกูเห็นเพื่อนกูละหมาด
เฮ้ย
นี่ไงหลับตาเร็ว
<laughs> ละหมาดดิเฮ้ยมึงละหมาดดิมึงละหมาดเร็ว
หลับตาเนี่ย25 วิ
เนี่ยกำลังละหมาดอยู่เนี่ยกำลังละหมาดอยู่เนี่ย
เอ้ยอ๋อเรามาเสร็จแล้ว
เก็บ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 กด F กันทำเหี้ยอะไรต่อวะ
เก็บ อ่ะกดได้อีก
เอาเสร็จแล้วดิ
อ่ะเก็บเรียบร้อย
เอาเหี้ยโอ้โหเนี่ยขึ้นมาใหม่แล้วขึ้นอีกอันแล้ว
อินเวส
เออหลังจากมึงภาวนาอะไรวะตัดสินใจที่จะไปอะไรวะเนี่ย What happened
กลับ บ้านดิรอเหี้ยอะไร
<laughs>
ต้องตัดสินใจที่จะเช็คว่าเกิดที่อะไรขึ้นหรือว่ากลับบ้านเฮ้ยมากลับบ้านคลิปมันก็จบแล้วดิ
อ๋อ
มึงอ่ะมึงเคยดูหนังผีว่าแบบเรามีทางเลือกกลับบ้านได้แต่ตัวละครมันจะโง่เลือกแบบเสือกไปแล้วจนตายไว้เพราะงั้นกูเลือกกูเป็นตัวละครฉลาดกูกลับบ้าน
จบ ไอ้กูว่าคนดูเขาไม่อยากให้มึงอย่างนั้นหรอก
เออคนดูอย่างเราบวกดีเฮ้ย
ไปแล้วไปไอ้นี่มันคืออะไรวะ
อยู่ตาม
Kampong Kampong คืออะไรวะสำรวจ Kampong คือเหี้ยอะไรวะกูไม่รู้จักคำปอง
แต่เราก็ยังไม่เจอผีจังๆนะเว้ยคนดูเขาไม่อยากเรากลับบ้านหรอกใช่ไหมครับ
มึงไม่เห็นว่ามึงหันหลังหันหน้าไปมากูเห็นเต็มเต็มแล้ว
โอ้ย
Kampong คืออะไรอะเดี๋ยวก่อน
อันนี้ไม่รู้อะ
มันบอกให้สำรวจ Kampong แต่กูยังไม่รู้ Kampong เหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยมันผีเราได้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ผีมันตลกจังวะ
อย่าเอางั้นเงี้ยแต่กูคาใจกับแม่งวะ
ไอ้ฟุก
ฮะมึงเป็นเหี้ยอะไรฮะ
<laughs> ไอ้ฟุกไอ้ฟุกระวังมัน
เออมันกดอะไรได้ไม่รู้เออเออตายเลยเออเออตายเลยอย่าเอางั้นเงี้ยแต่กูคาใจกับแม่งวะกูคาใจกับแม่งวะ
มันบอกว่านี่ได้นี่ไงปุ๊กมันบอกว่าเรามีโอกาส1/3อะที่จะภาวนาไล่มันได้อะ
ประตูที่หนึ่ง
เฮ้ยนี่ไอ้เหี้ยวะ
นี่ไงทางไปเนี่ย เอาละครับตอนนี้เราจะไปสำรวจต่อหรือเราจะกลับบ้านเอ้ยตรงนี้มีผีตรงนี้มีผีเฮ้ยลง
อะไรวะ เฮ้ยไม่ใช่เว้ย
ผีเหี้ยอะไรวะเนี่ย
กลับบ้านดิกูเลือกกลับบ้านคนเดียวได้เปล่าวะ
ไอ้ฟุกกลับบ้านไม่ใช่ทางนี้กลับบ้านตรงลงรถแต่หนึ่งมาอีกทางหนึ่ง
งั้นกูไปแล้วกลับบ้านแล้ว
<laughs>
เฮ้ยเหี้ยผีมาดัก
ไม่ต่อดีฟุก ผีมันดักเราไปไม่ได้เรากลับไปไม่ได้แล้วเว้ยมาเข้ามา
ไอ้สัตว์ฟังไม่รู้เรื่องเลย
เชี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้
ออยโกด
เฮ้ยนี่
หนีดิรอเหี้ยอะไรล่ะ
กูเอา กูอีกแล้วเหรอ
โอ้กูก็เหมือนกัน
อ้าวเฮ้ย
กูแตก
กูไม่แตก
อ้าว
กลับ
เอ้ย
เกมโอเวอร์
บ้านแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหโอ้ยเหี้ยไม่ไหววะไม่ไหววะ ไม่ไหววะผีมันเยอะจัดเลย
ไอ้เหี้ยมันเป็นเกมที่เล่นยากจังวะ
ไปไปไปกูว่าไอ้นี่แหละ
ไอ้เหี้ยเราไปถูกทางหรือเปล่าวะยังไม่รู้ว่า Kampong คือเหี้ยอะไร ไอ้นี่เมื่อกี้มันไม่ใช่ด้วยมันเป็นสะพานอะไรไม่รู้
กูว่าเราก ลับบ้านเถอะเรามีหน้าที่มาติดเด็ดเว้ยเราไม่ได้มาล่าท้าผีไอ้สัตว์กลับบ้านดีกว่าเรา
ไอ้สัส
เออกูบอกให้กลับบ้านไอ้สัส
<laughs> นี่ไงกลับบ้านได้กลับบ้านได้โอเคครับผมถ้า
ไอ้
กลับบ้านก่อน
Sepatutnya aku siasat lebih tentang apa yang sedang berlaku
เย้ จบแล้ว
ก็นี้มันเป็น
di kampung atuk aku.
ตัวจบที่หนึ่งไงเดี๋ยวจบที่สองเดี๋ยวค่อยไปล่า
โอเคครับผมถ้ายอดวิวเนี่ยไลค์เกินกี่ไลค์ดี
ห้าไลค์
เกิน5ไลค์เดี๋ยวมาต่อเลยครับผม Kampong รอบนี้เดี๋ยวพาบุคคลที่ตามยากๆมาพายภูมิมาปะ <laughs> มันจะมาเล่นปะ
ทุกคนนะไอ้แบบรวมคน
เออแม่งมา
ไอ้เหี้ยเกมอย่างยากเลยแบบ
เออมันเล่นได้ตั้ง10 คนเลยนะเว้ยแบบเนี้ย
โอ้มันยากอะแมทก็ขว้างอะ Kampong คืออะไรก็ไม่รู้อะ
ถ้า10 คนมันก็ไม่น่ากลัว
<laughs> เออแต่3 คนมันยังกลัวอยู่ไงโอเคเข้ามาสักคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe สวัสดีตัวขอรับไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย